โอ้โหเยี่ยมมากเลยพี่เบน
ดังกว่าคนอื่นเลยปรบมืออ่ะ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
เย้
เก่งมากเลย
เอาละค่ะ พี่วิ่งตามมาเอ๊ะเด็กๆค่ะเด็กๆมาพร้อมกับใครคะ คุณครูมาด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอคุณครูร่วมสนุกกับเราด้วยค่ะเอาละนะอย่างนั้นตอนนี้พร้อมแล้วนะคะคุณครูท่านอื่นๆพร้อมนะคะพี่ๆพร้อมนะคะเดี๋ยว
พร้อมแล้วพี่เบน
พี่เบนขอตัวแทนนักเรียน1คนเรา วัด
นี่เลยน้องอาสาสมัครเลย
โอ้โหคนแรก ชื่ออะไรคะ ชื่อชาโดเหรอ
ชาโน ชาโน ชาโนดลุกขึ้นมาเลยดีกว่าไหนมาดูอ่านชื่อหน่อยไหน
ชื่อทำไมชื่อหนูอินเตอร์มาก
ถาโนดครับชาเหรอ อ๋อชาโนด
ขา ฉอชิงเอาขึ้นมาบนเวทีค่ะ
ชอชิง
เอายืนขึ้นลูกยืนขึ้น น้องฉาโนดค่ะวันนี้อยากฟังนิทานเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมลูก เรื่องอะไรลูก
เรื่องงู
เรื่องงู
เรื่องเกี่ยวกับงูเหรอไม่
เรื่องอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับงู
อ๋อเอาแล้วนะอย่างนั้นพี่เป็นจะให้ฟังนะให้ฉาโรดเป็นคนเปิดตัวเลขก่อนอยู่ข้างหลังนี้เอาเปิดใบไม้
เอาเลยครับ
ชอบหนึ่งใบ
หนึ่งใบเท่านั้น
ตึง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 เอาละน้องเลือกมา กลุ่มที่ได้เล่านิทานก่อนกลุ่มแรกหมายเลข
หมายเลข
5 ค่ะปรบมือหน่อยเชิญเลยค่ะ
5
ตรงไหน
พร้อมเล่าพอดีเลยพี่เบนนั่งอยู่บริเวณที่พร้อมพอดีเลย
แม่ เหมือนรู้เลยเหมือนรู้เลยเชิญเลยค่ะ วันนี้พี่ๆกลุ่มที่5นะคะมี5คนเดี๋ยวพี่ๆแนะนำตัวนะคะแล้วก็คุยกับน้องๆได้เลย ค่ะ
เอาฟังนะ พี่จะรายงานให้น้องๆฟัง พี่ ชื่อ พี่ไปชื่อว่าอะไร
พี่ชื่อดานะคะ
อยากจะฟังนิทานหรือเปล่าเอ่ย โอ้
ต้องนั่งให้เรียบร้อยนะคะอยาก ต้องนั่งให้เรียบร้อยสิคะ
วันนี้ พี่ๆจะมาเล่า นะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวให้พี่มากันนะพี่ดา วันนี้จะเล่านิทานเรื่องนกพิราบ ไหนใครเคยเห็นนกพิราบบ้างครับ จะเล่านิทานในนกพิราบให้ฟังว่ามันจะ ก่อนอื่น ลูกนกพิราบ อ้าวเดี๋ยว คุณสุพัฒน์ดีกว่าเนาะ พัฒน์ เชิญเลยครับ นะ อันนี้ ลูกนกพิราบกำลังออกจากไข่ ดูขนสิดูขน เหมือน
ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับพี่
ดู
ดูนะครับ
ลูกนก
ชื่อลูกนกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
นิทานเรื่องนี้
ครับ10 นาทีนะครับ โอเคนะครับอยู่ในความสงบแล้วนะ
นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า อย่ายอมให้ เจ้านกพิราบ ขับรถเมล์นะ เรื่องนี้ว่า เชิญ ฟังต่อไปนะครับ
แล้วสวัสดีนะครับพี่ชื่อโจนะครับเดี๋ยวพี่จะเป็นคน พี่ชื่อโจครับจะเล่นเป็นคนขับรถเมล์นะครับ จะให้หนูหนูรักษาสัจจะรักษาสัญญากับพี่โจนะครับว่าหนูหนูจะไม่ให้ นกพิราบขึ้นมาขับรถเมล์ของพี่โจนะครับ รักษานะครับ แล้วเดี๋ยว พี่โจจะมาเอารถเมล์คืนหนูหนูจะเป็นคนรักษาสัญญานะครับว่าจะไม่ให้เจ้านกพิราบขับรถเมล์นะครับ ค่ะ
เอามานี่ รถเมล์มาแล้ว รถเมล์พี่โจ จอดเยี่ย
อ่า